เป็นเรื่องแฮชแท็กซึ่งพี่ฟ้าก็พูดบ่อยมากๆเลยแต่ว่าพี่ฟ้าเข้าใจทั้งสองคนนะต้องบอกว่าเข้าใจทั้งสองฝั่งว่า ฝั่งนึงเนี่ย เขาก็พยายามจะสื่อสารว่าเขาก็มีแฟนคลับหลายแต่ว่าเหมือนแบบแฟนคลับหลายประเภทที่เขาไม่ได้มาจากการจิ้นก็มีอยากจะดูแบบเป็นเมนเดี่ยวซึ่งพี่ฟ้าก็เข้าใจว่าเวลาแบบแท็กเมื่อก่อนอะไม่เข้าใจไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พอเข้าใจแล้วว่าเวลาการค้นหาเนี่ยพอมันขึ้นแบบ เป็นคู่ทั้งหมดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไม่ได้อยากที่จะเห็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าแฮชแท็กที่เป็นแฮชแท็กการจิ้น ซึ่งแฮชแท็กการจิ้นพี่ฟ้าก็เข้าใจว่าบางทีเขาก็อยากจะช่วยดันแฮชแท็กเมนเดี่ยวเหมือนกันเวลาที่เขาโพสอะไรเขาก็อยากจะแท็กพี่ฟ้าด้วยมันก็เลยเป็นประเด็นเหมือนแบบสองฝั่งคือมันเป็นประเด็นที่มันไม่เมื่อไหร่ที่มันไม่มีใครยอมใครอ่ะมันก็จะเป็น ปะทุเป็นการดราม่าหรือเป็นการหยุ่มกันเกิดขึ้นซึ่ง คนที่ไม่สบายใจที่สุดมันก็คือพี่ฟ้านี่พูดตรงๆเลยนะสุดท้ายมันจะตกหนักที่พี่ฟ้านี่แหละ คนที่เครียดที่สุดก็จะเป็นพี่ฟ้า อยากให้ทุกคนแบบอะไรที่ลดให้กันได้หรือพยายามหาจุดตรงกลางได้แล้วเข้าใจกันได้อะมันจะดีมากๆเลยเพราะพี่ฟ้าก็รักทั้งเมนเขาเรียกว่าอะไรรักทั้งคนที่เป็นเมนเดี่ยวแล้วก็รักทั้งคนที่เป็นเมนจิ้นน่ะพูดตรงๆเพราะมันก็คือพี่ฟ้าทั้งหมดอะไม่ว่าจะเดี่ยวหรือว่าจะจิ้นอะมันก็คือเราอะมันก็คืออิงฟ้ามหาชนมันก็คือ อิงฟ้ามหานคร อยู่ดีอะ ก็ อยากให้รักกันมากกว่าเพราะว่า ทุกคนเชื่อไหมว่ากระแสด้านนอกอะมันหนักมากๆมันหนักมากพออยู่แล้วกับการที่แบบพี่ฟ้าต้องสู้รบปรบมือกับแฟนนางงาม มันเยอะอยู่แล้วอะปัญหานอกบ้านอะแต่พอเมื่อไหร่ที่พอเข้ามาในบ้านปุ๊บ เรามาเจอปัญหาที่แบบคนมาหยุ่มกันเองมาทะเลาะกันเองอีกมันยิ่งหนักเข้าไปอีก แต่จะบอกว่า พี่ฟ้าสูงแค่170เองหนักแค่45เองมั้งตอนเนี้ยตัวเล็กมากซึ่งพอมันต้องแบกรับอะไรเยอะๆอะมันเหนื่อยนะบางทีก็อยากถอยออกมาแบบอยากถอยออกมาจากทุกสิ่งเลยอะอยากอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆเหนื่อยกับการต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่าง ที่แบบ มันเหนื่อยอะไรเงี้ย มันถึงกับขนาดขั้นนั้นเหมือนกันนะบางทีแบบบางคนอยากแบบว่าให้ปล่อยผ่านไม่อยากให้อะไรเงี้ยมันจะปล่อยได้ไหมมันจะปล่อยได้ไงในเมื่อทุกคนแบบ คนเราพี่ฟ้าก็รักแฟนคลับทุกคนนะเวลาเราเห็นคนที่เรารักทะเลาะกันหรือเห็นคนที่เรารักแบบไม่เข้าใจกันนะเราไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านให้แบบ ให้ไม่สบายใจอ่ะมันทำได้ยากมากๆแต่ถ้าพี่ฟ้าไม่รักอ่ะหรือไม่ใส่ใจแฟนคลับอ่ะพี่ฟ้าทำได้อยู่แล้วกับการลอยตัวเหนือดราม่าไม่สนใจอะไรเงี้ยทำได้ แต่มันทำไม่ได้ไงเพราะเราไม่ชอบแบบ ไม่ชอบเห็นโมเมนต์นี้เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจอยากให้ทุกคนรักกันอ่ะ เพราะว่า ส่วนมากมันก็คือกลุ่ม LG อ่ะ คนที่มาติดตามนะตอนนี้อ่ะที่อยู่ในบ้านนะตอนนี้มันคือกลุ่ม LG เราแค่สู้รบปรบมือกับคนข้างนอกก็เหนื่อยแล้วไม่อยากให้แบบต้องมาหยุ่มกันเองแค่เรื่องแฮชแท็กเองมันแค่เรื่องแฮชแท็กอะ อยากให้แบบต่างฝ่ายต่างยอมถอยกันคนละก้าวแล้วมาอยู่ตรงกลางด้วยกันไหมอะไรเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนแข่งกันไม่อยากให้ทุกคนแบบเปรียบเทียบกันหรือแม้กระทั่ง วันนี้ที่เจอ เรื่องของการเปรียบเทียบกันระหว่างแบบ เมนเดี่ยวอะไรเงี้ยซึ่งพี่ฟ้าก็พูดตรงๆว่าน้อยมากนะต่อให้จะเป็นแอคปั่นก็เถอะแต่เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบมันมีคนคิดแบบนี้ด้วยหรออะไร